สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ วันนี้ยายแมวแกก็มาลองชุดก่อน ชุดไปเอามาแล้วก็เลยลองดูก่อนนะคะ ปุ้มปุ้ยนิดหน่อยค่ะ ยายแมวก็จะลองรำดูก่อน <laughs> ด้วยความมีความสุขค่ะยายแมวมีความสุขยายแมวใส่เครื่องแต่งตัวแล้วยายแมวสวยชอบ <laughs> ค่ะก็เลยลองดูก่อนนะคะ ว่าเต็งโอเคไหม เครื่องประดับที่ไปเอามาโอเคไหมก็ต้องยอมรับนะคะ แต่ผมถ้ายายแมวเก้าคงจะไม่ขึ้นหรอกยายแมวต้องไปทำผมบ๊อบต้องไปตัดเอาปลายผมที่เลี้ยงไว้ออก คิดดูแล้วยายแมวต้องทำผมบ๊อบนะคะ น่าจะดีกว่าเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะ เราก็มาลองชุดกันยายแมวก็พอใจในส่วนหนึ่งบ๊ายบายนะคะ รอชมยายแมวรำนะคะยายแมวจะรำบวงสรวงคุณย่าวันที่ 25 ค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ